ไว้เพราะที่ผ่านมามันก็ไม่แย่เพราะพี่ที่ผ่านมามันก็แย่เพียงแต่ว่าพอเราเราเปลี่ยนแล้วเราสบายใจขึ้นเรารู้สึกดีขึ้นเราก็ทำแค่นั้นเองเพราะเราไม่ไม่ไปหวังมันจะต้องแบบโอ้โห
เออ มันแบบเปรี้ยงปางอะไรเออ
มันต้องขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอยตัดสินใจนานไหมอ่ะขออนุญาตถามเพราะว่าชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นาน ไม่นาน
อืม
วันที่ไอ้ฝ้ายคุยกับผมอะ คุยโทรศัพท์ได้สิบนาทีผมบอกมันว่าหาชื่อเปลี่ยนให้พี่เลย จากที่แบบไม่เคยอยากจะเปลี่ยนชื่อเลยแล้วด้วยสถิติที่มันออกมาเอาชื่อเราไปคำนวณเป็นตัวเลขอะไรเงี้ยที่มันออกมาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างตรงอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างตรงแล้วก็เราก็แบบเออพอมันรวมๆแล้วมันเป็นเรื่องสุขภาพทั้งนั้นเลยนี่หว่า
ครับ เออ อืม
เรื่องอุบัติเหตุกระจุกกระจิกเรื่องสุขภาพช่องทงช่องท้องเรื่องอนาคตเรื่องงานธุรกิจที่มันไม่โฟลว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เออมันก็จริงนี่หว่ามันกลัวอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนเลย
ก็โต แต่ก่อนหน้านี้มีใครทักไหมให้เราเปลี่ยนชื่อหรือไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแต่ฝ้าย
อืม
ไม่มีแต่จริงๆฝ้ายก็ไม่ได้ทักให้ใครด้วยเพราะว่า
อืมเออใช่นางบอกว่านาง
พอไปทักแล้วนางก็จะแบบ เหมือน เหมือนไปเปลี่ยนดวงเขาเนาะก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อืมอัน
อืม
แต่
นี้คือนางโทรมาบอกพี่บอยเลย
โทรมาก็เจอกันถ่ายรายการด้วยกันแหละแล้วก็เออเฮียเนี่ยมันมีเรื่องเปลี่ยนชื่อสนใจดูไหมอะไรสนใจอยากดูไหมอะไรเงี้ยเพราะว่านางเอาไปดูมันก่อนแล้วแต่เห็นว่ามันไม่ดีก็เลยอยากจะมา
อ๋อ เออ เราเป็น
สะกิดหน่อยปรึกษา
ปรึกษาปรึกษา
เราเป็นลูกค้ารายแรกเลยมั้งเนี่ย
ว่าเออก็จะแบบว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออ
ฟังแล้วเป็นยังไงคือเราแบบฟังแล้วเราอยากฟังด้วยไงก็เลยดำเนินการต่อไปเลยจนจนเสร็จกระบวนการเกือบสองเดือนเหมือนกันนะก็จะหาชื่อได้อ่ะ
ครับ เออ อืมทำ
อืม
แต่ก็ดีที่ได้ยังได้ชื่อเดิมที่ออกเสียงแบบเดิม
เรื่อง
ใช่เพราะว่าเราให้ให้โจทย์เข้าไปว่าอยากให้เป็นบอยภิษณุเหมือนเดิม
ครับ
อืม
แล้วก็นามสกุลไม่อยากเปลี่ยนจากเดิมมากอะไรอย่างเงี้ยก็เอิญเปลี่ยนพอพานเป็นพอสำเภาได้
อืม อืม
พอดีเดะเลยแต่นามสกุลนิ่มสกุลไม่ได้แต่เพิ่มพระก็เลยเพิ่มคำว่าจุฑาเข้ามาแล้วพอได้ยินคำว่าจุฑานิ่มสกุลเราก็ เราก็รู้สึกชอบไงเฮ้ยนามสกุลนี้ใหญ่โตมากเลยดังมากเลยนะมีคนเดียวในตระกูล
อืม
เออ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เราก็เลยเลือกอะไรเงี้ยมันก็มันก็เพราะดีรวมๆแล้วเพราะดีแล้วไม่ได้ไปเปลี่ยนโครงสร้างการเป็นตัวเรามากเปลี่ยนแค่ตัวสะกดแค่นั้นเอง
เออ
ตอนนี้ชินชินกับชื่อตัวเองยังชื่อนามสกุลชื่อ
เออแต่คุณชินนะ เออ มา
คุ้นชินนะ
เล่นชื่อจริง
ตอนนี้เริ่มคุ้นชินแล้วมีช่วงแรกๆยังไปพอไปเขียนชื่อเลยเป็นพอพานอยู่ไง
เออ เออ
หลังๆมาพอสำเภา
อ่าเซ็นเช็คก็ต้องเปลี่ยนใหม่ลายเซ็น
อืม ไม่มีเซ็นเช็คละโอนอย่าง
ได้เซ็น
อ๋อ
เดียว
<laughs> เออแล้วเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับทักอะไรอย่างเงี้ยเราเราเป็นไงบ้างแบบว่า
<laughs> ฮะ หมายถึงว่า
กับชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยยังไม่มีคนทักว่าเรื่องเปลี่ยนชื่อเรื่องอะไรเท่าไหร่มันเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไง
อืม มันไม่ได้เปลี่ยนแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนการ
มันเหมือนไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรเงี้ยมันก็ยังเป็นภิษณุเหมือนเดิมเพียงแค่สะกดเปลี่ยนก็เลยเหมือนไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
ตัวอักษร
อ่า
แต่เวลาเราไปทำบุญหรือว่าเราเขียนชื่อหรือว่าชื่อนามสกุลเราก็ต้องเป็นเขียนอันใหม่ให้เกิดพลัง
อืม
ครับ
ให้เกิดพลังเกิดขึ้น
หลังจากนี้ชื่อในวงการในแบบขึ้นจออะไรก็ต้องเป็น
ก็เปลี่ยนเป็นเป็นบอยภิษณุนี้แทนครับ
เป็นอันนี้เนาะ อืมแต่สองเดือนสำหรับตัวพี่บอยก็รับรู้ได้ว่ามันก็
ถือว่าดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นนะก็ก็ดีขึ้นก็เลยไม่รู้ไงว่า
ถือว่าชีวิตเราดีขึ้น
ดีเพราะเปลี่ยนชื่อหรือว่าดีเพราะสถานการณ์มัน
เออ
เปลี่ยนชื่อสิเราเปลี่ยนชื่อสิ
คลี่คลายเปลี่ยน
เออ
<laughs>
เปลี่ยนแล้วมันต้องดี
แต่ก็ดีแหละก็ดีแหละเออ
เออก็คือเปลี่ยนไปทั้งนามสกุลน้องด้วย
นามสกุลน้องยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าน้องเพิ่งทำพาสปอร์ตไป
อืม
แล้วก็เพิ่งไปเอกสารน้องก็เสร็จแล้วแล้วผมเพิ่งมาเปลี่ยนตอนน้องเขา สามเดือนสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พาสปอร์ตทำแล้วก็เลยกะว่าให้พาสปอร์ตหมดสักสามปี ห้าปีสามปีสิ
อ่า
แล้วค่อยค่อยไปเปลี่ยนเป็นนามสกุลเราแทนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่อยากไปไปแตะเรื่องเอกสารลูกเท่าไหร่
อ่า แต่ฝ้ายฝ้ายไม่ได้ทักไปถึงลูกใช่ไหมคะว่าถ้าลูก
แล้วเป็นไง
ไม่ได้ทักแต่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆชื่อเด็กอ่ะฝ้ายก็บอกว่า ชื่อทุกคนมีความสำคัญแต่เผอิญว่าเด็กอ่ะยังมีผู้ปกครองหรือพ่อแม่เป็นคนดูแลอยู่ดีเขาไม่ได้กำหนดชะตาตัวเอง
อืม อ่า
ได้ นึกออกไหมฮะแต่ถ้าเขาโตมาแล้วแล้วชื่อจะไปมีผลกับคนที่ เริ่มโตแล้วเริ่มเรียนรู้ชีวิตเริ่มการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอ่ะเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนก็ได้
แล้วนี่สักมา
ใช่อันนี้ชื่อลูก
แล้วมันจะต้องเป็น
ไม่โนอันนี้ชื่อไง
อ่
อ
เออ
า
่าชื่อแต่แต่แต่อาจจะไป
เป็นเป็น
เราก็ยังคงให้เหมือนเดิม
อืม
ภาษาอังกฤษก็เขียนเหมือนเดิม
อ่า
เพียงแต่ว่าภาษาไทยมันอาจจะเพิ่มตัว
มันต้องใส่ อ่า
ยอยักษ์กาลันมีอะไรกาลันเข้ามาให้ดูแบบเลข
อ่า อ่าใด
เออ
เต็มขึ้น
ๆแต่ไม่มีผลต่อภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก็มีแต่เหนื่อยละพอละเอาภาษาไทยอย่างเดียวก็พอ
เออ
ถ้างั้นฉันก็ต้องหลายอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาจริงๆจริงใช่ไหมคะว่าต้องเปลี่ยนภาษาอังกฤษด้วย
ใช่แต่มันจะเยอะไปเอาแค่นี้พอละ
อ๋อ
บัตรประชาชนอีกอะไรอีกโอ้
ตอนนี้เปลี่ยนเอกสารใหม่หมดแล้ว
แต่ว่าแต่ชื่อใหม่ก็เรียกงานนะเผื่อ
เรียกงานอยู่นะ
ได้เงินค่าน้ำนมให้ลูก
เงินเข้า